เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในรายการ EX Extra Sword อยู่นั้นครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Brown Farm นะครับ ก็นะเล่นมาหลายครั้งแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยววันนี้จะมาทำฟาร์มนะ เพชรอาจจะไม่มีเยอะเท่าไหร่นะ ก็ใช้เหลี่ยมแล้ว ฟาร์มก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค แต่จะมาทำภารกิจ ส่งของ โอเค ไปเลย โอ้หนูไม่มี ทำไมไม่ได้ยินเสียงเนี่ย โอเคได้ยินละ โอ้โน โอเคนี่พวกนี้ไปด้วยจะหมดแล้ว ได้แล้วเนี่ย อ๋อนี่
Feel that fresh air.
เอง โอ้มุนดูเล็ดเลย ได้พอดี แต่ถ้าดูแลอะไรในนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นพิกเซลกันนะครับ มีคนซื้อของ โอเค ขายข้าวโพดสัก2 อันแล้วกัน250เอา ผมจะเอาคูณ5ตลอดนะครับพอขายนะฮะ โอเค เก็บไข่ โอ้ไม่นะหมดแล้วหมดแล้ว หาซื้อก่อนหาซื้อ ที่มีไข่คายด้วยนะนี่ สงสัยจะหายากมากเลยนี่ โอเคมาเดี๋ยวเราไปเล่นพิกเซลกันดีกว่านะครับ โอเค คือว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ เล่นโปเกมอนโกนะครับเพราะว่าบ้านผมไม่ค่อยมีนะครับผมอยู่ที่ปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยวมาเล่นกับน้องแล้วกันนะ น้องทักทายหน่อยสิ ดูสิกี่นาทีแล้ว โอเค โอเครอแป๊บนึงครับ
สวัสดี
น้องทักหน่อยดิ
เออ
ไม่พูดเลยเนี่ย
ก็พูดเฉยๆก็พอแล้ว
โอเคอาจจะมีเสียงพัดลมเข้าหน่อยนะครับ อ๋อ มาเดี๋ยวมาเล่นกัน
น้องเข้าแขนพี่นะ
เออ น้องก็แขวนไม่ได้เหรอ
อืม
ไหนดูสิ อ๋อใครสนใจเขาแคนผมชื่อนี่นะครับ ไหนวะ นี่ แคนผมชื่ออะไรก็ไม่รู้ ผมจำไม่ได้แล้ว โอ้
มันดูชื่อแคน
เดี๋ยวมาสร้าง นี่ดีกว่านะครับ
พี่ชื่อแคนยูงี้ใช่ไหม OFF อะไรอะ
ไม่ใช่
ชื่อว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เยกตาสวอตป่ะ
ไม่ใช่
เอ็น
อ๋อรู้แล้ว Extra Water นะครับ โอ้ยผิด นี่ เปลี่ยนจากเดิมเล็กน้อย โอเค ใครสนใจเข้ามาอยู่ก็อยู่ได้นะครับ สีดำมา สีดำ
ตกแต่งไงอ่ะ
เออดิ ทำไมมันสีดำไม่ได้วะอ๋อพี่กดผิดนี่เอง
เดี๋ยวด้วย
ตอนนี้ สีดำดีกว่าหน้าตาเนี่ย สีแดง นี้
พี่เลเวลเท่าไหร่
สักหน่อย ฮะ
เลเวลเท่าไหร่
ไม่รู้ดิ5มั้ง
น้อง สี่ เซิร์ฟเวอร์เกมไหมล่ะ
เออได้
ที่มันอันเดียว
ได้เลย โซโล่นะ
พี่ใช้อะไรน้อง M16 หรือ
โอเคแค่นี้ก็พอละ เซฟก่อน อ๋อรู้แล้ว Sword Water นะครับ แค่ Sword Water
แล้วนั่น ใช้ตัวน้องทำไมนะอ๋อ มันโทรอ่านไงใช่ไหม
โอเค9 นาที
กี่นาทีละ
9 นาทีแล้วไม่รู้สิเหลือ9 นาทีเนี่ย มาเล่นกันเถอะ น้องเดี๋ยวน้องเข้ามานะเดี๋ยว นี่
อย่าอัตโนมัตินะไม่ต้องอัตโนมัติ
ไหนวะ นี่เหรอ
ไม่ใช่ที่มันเขียนว่าเกมคำสุดท้ายนะ
เนี่ยเหรอ
พี่มันอัตโนมัติเลย
อันนี้นะเอาประตูนี้นะ โอเคเดี๋ยวสักแป๊บ ใครสนใจเข้าแขนผมก็เข้าได้นะครับ Extra Water นะครับ รอคนแป๊บน้องเข้ามาเลย
ยังไม่ได้
มีคนเข้ามาแล้วนะครับ โอเค แต่ไม่รู้มันมีใครมั่ง
คนเต็มยัง
ไม่รู้ดิ ยังมั้ง เฮ้ยได้แล้วโอเค เอาละ
งั้นน้องรอนะ
เชิญจ้ะ โอเค บางทีผมอาจจะ ลืมอันนี้นะครับลืมดูเวลานะครับผมก็เลย จะลืมทุกทีเลยนะครับ ผมจะชอบลืมตลอดนี่ อย่าเพิ่งฆ่ากันตรงนี้กูหนีกันแล้ว
เผื่อไปเข้าร้านอื่น
ช่างมันเถอะ ถ้าผมลืมดูเวลาก็ ช่วยกันเตือนหน่อยนะครับเพราะผมก็ลืมเหมือนกันนะครับโอเคหาประตู โอเค ทางไหนดีครับโอเคทางนี้แล้วกัน น่ะจะ สอง โอ้โห น้ำเงินน้ำเงินเข้าเลยน้ำเงิน
ตกน้ำแพ้แน่
เฮ้ยกลับมาที่เดิมได้อย่างไร โว้ย โอเคเหลือสองคนเอง เหลือผมกับมัน โอเค มันอยู่ไหนเอ่ย ยังไม่เคยเข้าสีฟ้านี้นะครับ โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ย รู้ว่าเมื่อกี้เขาจะอยู่ข้างๆผมนี่เอง
มาขวา
อากาอากาเอ้ยไม่ใช่อากาดิ ปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ลูกซอง
คือว่าเขาจะตุยหลังผม อากโอ้ชุบ มาดิมาดิ เอาไงล่ะ เจอได้เจอได้เจอได้เอ้ยตายเลยอะ ไม่อย่างน้อยก็ที่สองแล้ววะ นั่นใครวะ ไหนดูเวลาก่อน โอเค
เท่าไหร่ละ
เหลือ6 นาทีเท่าไหร่เองเนาะ ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงก็นะ ก็คอมเมนต์บอกกันด้วย
พูดดังๆมากเลย
ไม่ใช่น้อง เลเวล5พี่เลเวล5ไอ้ยะ เราละ เดี๋ยวเราจะฟันกล่องแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ
มีชิชะ
ไป go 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 ฮูจุ เอาเฮ้ยโอ้ยได้ปืนไฟยังโชคดีอยู่ ไปตัวม่วงนี่แหละตัวไหนเข้าไปเถอะให้เรื่องมากเฟ้ย เอ้ยโอ้เจอคนเจอคน อ๋อคนในนี้นี่เอง เฮ้ยมันยิงไม่โดนเลยนี่
ก็มันยิงในระยะใกล้
โอเคเดี๋ยวเราจะตามเข้าไปนะครับ
พวกชอบตุยใช่ไหม
โอ้ได้ปืนไฟ
ระเบิด
ได้ปืนระเบิดนี่หว่า มันก็เหมือนกันไหมล่ะน้อง นี่ไฟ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 
อ้าวเริ่มแล้วเหรอวะ
น้องหายไปไหนแล้ว
อะไรน้องคนละอ่านกัน
เอาเหรอเอาเหรอ
เพิ่งจะเริ่ม
ชุบไปแล้วแป๊บ
มีคนเก่ง
คือว่าตอนนี้เรายังหาของไม่เจอเลยนะฮะ
ได้ปืนสั้นแล้ว
แต่ตอนนี้เราก็วนอยู่นั่นแหละ
เชี่ยตุ้ยครับ
เราไม่เจอทางแปลกๆเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแบรกิวนะครับ วันนี้เราไปจนภัย ในป่าลึกนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาหาล่าสัตว์กันนะครับ โอ้นั่นไงมันโอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรนะครับ เฮ้ยเจอแล้วครับ ผมตกใจวาบเลย เอ้ยนั่นไงมันเอ้ย ตูม โอ้โดนยิงโดนยิงโอ้ย คิวเพื่อนตูเหรอ แต่กูจะคิวมันมึงแย่งคิวกู แย่งคิวกูตายซาด โอ้ยไม่โดนลบด้วย โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีคุณเฮ้ยวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับโอ้เมื่อกี้ผิด ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ อีกตาหนึ่งดีไหมอ่ะโอเคอีกตาหนึ่งก็ได้นะครับ แต่คราวนี้ผมจะเก็บกล่องให้เยอะสุดเลยนะครับ โอเค โอเค ว้าวได้ปืนเทพซะด้วย ไป เราจะตรงไปอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันตรงไม่ได้ก็เลี้ยวมั่งแล้วกัน โอเค โอเค ตรงไปตรงไป ผมเป็นคนตรงไปตรงมานะครับ
ตรงใจใช่ไหมเนี่ย
ตรงไปตรงมาเว้ย เหลือ3 นาทีเท่านั้น นี่แน่ Sniper Rifle โอเคเดี๋ยวเราไปทางขวาแล้วกัน โอเคยังไม่กองอยู่ เฮ้ยมันจิกปืนเราไปแล้ว เฮ้ยนายา
ชอบคุณแบก
นายาโน
อะไรอะ
ไม่
ขอตัวลา
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
แหมจะพูดสวัสดีใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ให้ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ
อ๋อ
part ต่อไปนะครับแล้วก็จะมาเล่น Teamfight กันนะครับแล้วก็ Super Survivor นะครับโอเคงั้นวันนี้ก็ต้องกราบเฮ้ยขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ นะครับ อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยนะครับ part ต่อไปนะฮะ part แรกมันต้องเปิดตัวอย่างหล่อๆนะครับบ๊ายบายนะครับกดไลค์ Subscribe และแชร์ด้วย